คอมเมนต์ชาวกัมพูชาหวังล้มทีมชาติไทยในศึกอาเซียนทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สี่ พบกับกัมพูชาที่สนามธรรมศาสตร์ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนแรกกล่าวว่าต้องเอาชนะไทยให้ได้เพื่อความก้าวหน้าคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าต้องสู้ด้วยความมั่นใจเพื่อประเทศชาติของพวกเราบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจำเป็นต้องเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้กัมพูชาสู้ๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพวกเราจำเป็นต้องเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้เพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าฟุตบอลกัมพูชาถ้าหากคุณไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้มันก็หมายความว่าไม่มีการพัฒนาคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรผมก็จะยังรักและสนับสนุนทีมชาติกัมพูชาต่อไปและการในแข่งขันในนัดสุดท้ายระหว่างเจ้าบ้านทีมชาติไทยกับทีมชาติกัมพูชาผมก็ยังหวังว่าทีมชาติของพวกเราจะเล่นด้วยความมั่นใจและมีการประสานงานที่ดีแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีทีมชาติกัมพูชาสู้ๆนะคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าหากผู้เล่นทีมชาติกัมพูชามีจิตวิญญาณที่กล้าหาญเหมือนกับทูนเทียร่าพวกเราจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนเทียร่าสู้อย่างไม่เกรงกลัวทั้งทั้งที่ไซโยกเป็นเจ้าแห่งมวยไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะทีมชาติกัมพูชาทั้งในอดีตและปัจจุบันตราบใดที่เล่นกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าก็มักจะเกรงกลัวในการส่งบอลไปข้างหน้าและถ้าหากได้บอลก็จะส่งคืนกลับหลังโยนบอลมาที่หน้าประตูของทีมตัวแล้วก็แพ้ไปในที่สุดนี่คือข้อสังเกตของผมและแฟนบอลคนอื่นๆที่ดูบอลเป็นประจำคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าขอให้นักเตะทุกคนท่องจำเอาไว้ว่ากัมพูชาต้องชนะใช้ความมุ่งมั่นในการต่อสู้ที่เฉียบคมดุจดาบสมุไรใช้ความพยายามให้รวดเร็วดุจสายฟ้าใช้จิตวิญญาณแห่งชัยชนะท่องเอาไว้ในใจว่าวิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยความพยายามจะได้ไม่ไร้ประโยชน์ขอให้ทีมของพวกเราทำอย่างดีที่สุดและคว้าชัยชนะในแมตช์ที่สำคัญที่สุดให้ได้คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหวังว่าจะทำผลงานได้ดีกับทีมชาติไทยนะเล่นด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันสำหรับทีมกัมพูชาพวกเราทุกคนไม่ควรเห็นแก่ตัวจนเกินไปสำหรับนิกเทเลอร์ทางที่ดีควรจะให้โอกาสเขาไม่มากก็น้อยคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าขอให้พวกคุณมีผลการแข่งขันที่ดีและขอให้โชคอยู่เคียงข้างทีมชาติของพวกเราด้วยคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแพ้หรือชนะไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือฟอร์มการเล่นอยากให้สู้อย่าตั้งรับคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสำหรับระบบเกมรับของกัมพูชาถ้าหากคุณอยากจะแข็งแกร่งก็อย่าเอาสาเรชบริยาลงไปในเขตพื้นที่ป้องกันนะเพราะว่าเขาคือหลุมบ่อขนาดใหญ่มากคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตอนที่เล่นกับอินโดนีเซียพวกเขาก็ไม่ได้เหนือกว่าพวกเรามากนักสิ่งที่สำคัญก็คือต้องเล่นด้วยความมั่นใจกองหลังต้องเก็บอารมณ์เอาไว้ให้ดีก็เป็นคอมเมนต์ชาวกัมพูชาหวังล้มทีมชาติไทยในศึกอาเซียนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย